หนึ่งสองสามเริ่มแก้ค่ะ
ถึงครับถึง
เก่งจังเลยอ่ะโอเค โอเคอ่ะลองโชว์ดิแต่ละด้านโชว์แต่ละด้านค่ะ ไหนดูซิโอ้โหเก่งจังเลยปรบมือค่ะ เอาใครชนะชื่อเล่นบอกชื่อเล่นหน่อยใครชนะ
อ่าชื่อต้นครับ
ชื่ออะไรนะครับ
อ่าอ่าพ่อแม่ชอบเรียกว่าต้นรักแต่ว่าจริงๆชื่อว่าต้น
อ๋อน้องต้นรักนะคะพี่ต้นรักก็แล้วกันกับใครคะกับชื่ออะไรนะ ไททันอ่าชื่อไททันนะคะเก่งมากเลยค่ะ